ผมถือมีด Highlander ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กที่พี่ชัชวาลเป็นคนออกแบบ มาดูแบบกัน เป็นมีดทรง drop point drop point หมายความว่าปลายแหลมอยู่ต่ำกว่าส่วนด้าม นะครับ พี่ชัชวาลอยากให้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเอาไว้ลิดหนามไผ่แล้วก็ หนามหวายเพื่อจะนำมาใช้งานต่างๆร่องนิ้วช่วยให้จับกระชับได้มั่นคงขึ้นแล้วก็มีดด้ามมีดเนี่ยเรียวบางลง เพื่อให้ แนวของมีดอยู่ตรงกับกระดูก ท่อนแขน Highlander Mini ถูกถอดแบบ จาก Highlander ตัวใหญ่ ในทรง drop point เช่นเดียวกัน มีส่วนร่องนิ้วเพื่อความกระชับ ทรงด้ามที่เรียวลง แล้วก็การทำมุม เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ เล็กเราจึงไม่สามารถที่จะทำ recurve ได้เหมือนอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในหลักเดียวกันก็คือ มีมุมซึ่ง ทำมุมกระด้าม แล้วก็ทำให้การเฉือน ทำได้ง่ายขึ้น ส่วน ท้องหรือว่า belly ของมีดเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะงับ เวลาทำอาหารเนี่ยเราใช้งับอย่างนี้ เราไม่ต้องกรีดอย่างนี้ เพราะมันจะทำให้เสียคมที่กรีดไปบนเขียง เราก็จะ
โอเค
พี่ชัชวาลได้กรุณาเอาชื่อใส่ไว้ที่นี่ด้วย มีดที่ใช้ทำงานของ ThailandOutdoor 10 Anniversary เราใช้เหล็ก 4 มิล ซึ่งดีเพียงพอสำหรับมีดในสเกลนี้เรา ใช้เหล็กแผ่นใหญ่ๆ ไปตัดด้วย laser cut ก่อน
อันนี้เป็นเหล็กอะไรครับพี่ดิก
เหล็กD2ครับ เราตัดด้วย laser cut ให้เป็นรูปของมีดแล้วจึงมาเจีย เพื่อให้มีดมีความคล้ายคลึงกันมากที่สุดอย่างไรก็ตามมีดเหล่านี้เนี่ยเป็นมีดที่เป็นงาน handmade ก็จะไม่เหมือนกัน ซะทีเดียวตอนที่เหล็กวัตถุดิบมามันก็จะเป็นผิวแบบนี้แหละครับเป็นเหล็ก เสร็จแล้วเนี่ยเราใช้งาน เราเอาเครื่องนี้เอามีดเล่มนี้เนี่ยไปผ่านเครื่อง Surface Grinder เพื่อให้มีดเนี่ยมีผิวเรียบเป็นกระจกแล้วก็สองข้างเนี่ย มีความเครียดสม่ำเสมอ จะไม่ส่งผลข้างเคียงในการฉุกแข็ง จนเกิดการบิดงอ เรามาดูเครื่อง Surface Grinder ตรงนี้กันครับผมออกแบบเองสร้างเอง ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าแม่เหล็กชักคนไทยเรียกว่าแม่เหล็กชัก ซึ่งฝรั่งเรียกว่า magnetic chuck นะครับ เราโยกปั๊บเนี่ยมีดจะถูกยึดอยู่บนโต๊ะแม่เหล็กตัวนี้เลย แล้วเราก็จะเลื่อน มีดเราเนี่ยจะเจียเว้า ตรงนี้เนี่ยจะแอนลง ฝรั่งเรียกว่า hollow grind หรือว่า concave นะครับ เราเจียด้วยเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้เป็นของโดซีเออร์ เราซื้อเข้ามาเป็นมูลค่าประมาณ 300,000 บาท ปกติแล้วมันไม่ควรจะแกว่ง อันนี้แหละครับเราจะ mark สีไว้แล้วเราก็แกะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานฝีมือนะพี่
เราก็จะเจียจน เว้าเข้าไปข้างใน เตาอบชุบแข็งของเราเนี่ย เร่งความร้อนได้ถึง 1,300 องศา ที่ความร้อนเนี่ย 1,000 องศาเนี่ยมีความเพี้ยนไม่เกิน 2-3 องศาเท่านั้นเอง เพราะว่าระบบมีด จะถูกอบชุบแข็ง อยู่ในเตานี้ ในระยะเวลา ที่เหมาะสมตามหลักโลหะวิทยา จากนั้น จะคืนไฟลงในบ่อเกลือ ตัวนี้เรียกว่า salt bath salt bath บ่อเกลือ ซึ่งเป็นเกลือเคมี หลังจากขั้นตอนการอบชุบแข็งด้วยความร้อนสูงแล้วก็ ผ่านกรรมวิธีทางด้านการบ่อเกลือแล้วเนี่ย ขั้นตอน ต่อไปก็เราจะชุบลงในไนโตรเจนเหลวเป็นกระบอกแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามีดเนี่ยหย่อนลงไปในนี้ ไอ้เจ้านี่มันก็จะ จุ่มลงไปใน ไนโตรเจนเหลวถังนี้จะเก็บความเย็น ไนโตรเจนเหลวไว้ อีก2 วันเราถึงมาเจอกันใหม่ ด้วยมีดเราได้มีดที่อบชุบแข็งแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องไป finishing จนได้ผิวที่เราชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็น stone wash satin finish หรือว่าผิว sand blast แบบนี้ นะฮะจากนั้นเนี่ยเรา มาเข้าอยู่ในขั้นตอนของการเข้าด้าม นี่คือกาวอีพ็อกซี่ แห้งช้า ติดอยู่ที่เนื้อไม้ก่อนที่เราจะมาเจียออก ผมเตรียมงานไว้สาธิตแล้วก็เราใส่หมุดโลหะเอาไว้ เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของด้ามแล้วก็ หนีบด้วยปากกา นะครับ อีกวันหนึ่งจึงกลับมา เอามันออกมาแต่ง เครื่องลับมีดเราออกแบบมาเป็น มีความพิเศษตรงที่ เราใช้สายพาน มารองหลังของกระดาษทราย ทำให้การลับมีดเนี่ยจะมีความประณีตสูงขึ้นนะครับ เราจะมาปาดกับหนังซึ่ง หมุนรอบช้าๆแล้วก็มี คอมพาวช่วย คมของมีด เพื่อให้ micro serrate มันเรียงตัวกันตรงๆทำให้มีดเนี่ยมีความคมเฉียบสูงกว่า micro serrate เนี่ย คนไทยเรียกว่า เกสรของคมมีด โอเคครับผมคิดว่ามีดเราคมดีแล้ว คมมีดตอนนี้อยู่ประมาณ3นิ้วซึ่ง ผมคิดว่ามันก็พอเหมาะกับขนาดของ dimension ขวด จะลองฟันดู มีดที่คมแล้วก็แต่สามารถรับคมได้ดีเนี่ย หลังจากรับคมแล้วเนี่ยมันควรจะตัดกระดาษได้อย่าง เรียบร้อยไม่มีขุย แล้วก็การใช้มีด ที่ทุ่นแรงเราจะใช้กล้ามเนื้อใหญ่ดึง
ทุ่นแรงนี่คือเกิดจากการดีไซน์ของใบมีดลักษณะนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทรงของด้ามแล้วก็มุมที่คมมีดทำกับด้ามเนี่ย มันควรจะช่วยผ่อนแรง หลังจากเหลาไม้เนี่ยมีดก็ควรจะยังคงรักษาคมได้ดี
ไม่ต้องถึงเส้นเลือดใช่ไหมครับพี่เล็ก
<laughs> นี่ผมไม่ได้กดนะครับผมแค่ลากผ่านเฉย
ก็คือมีดยังรักษา
มีดจากเหล็ก C2 เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ โลหะที่รับแรงกระแทกได้ดีที่สุดในโลกแต่ก็อยู่ในระดับต้นๆของ โลหะในกลุ่มอลลอยที่เรามาใช้ ข้อดีของมันคือรักษาคมได้ดีแล้วก็มีความแข็งแรงรับแรงกระแทกได้ระดับหนึ่งเรามาลองดูครับว่าทำได้ขนาดไหน